เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะครับวันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัวของ Pokemon PLAYLAB นะครับผมด้านหลังผมนี้นะครับผมเป็นงานเกี่ยวกับคนรักโปเกมอนนะครับนี่นะครับจัดอยู่ที่ บี ทู เอส นะครับผมสาขา Central World นะชั้นสี่นะครับผมอยู่ด้านในสุดเลยนะครับนี้เป็นรอบที่เข้ามาดูเปิดตัวเลยนะครับผมนะที่เห็นเห็นนะครับผมก็จะมีแอนิเมะนะครับผมมีโซนของเล่นนะครับแล้วก็มีการ์ดนะครับผมนะแล้วก็มีตุ๊กตาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะเท่าที่อ่านเอกสารนะครับผมนะมีพื้นที่เกี่ยวกับการหัดเรียนโปเกมอนการ์ดด้วยนะครับผม TCG นะครับผม Trading Card Game เนาะผู้ที่มาฝึกเล่นนะครับผมจะได้ promo หนึ่งใบนะฮะการ์ดพิเศษไม่มีจำหน่ายนะอันนี้เราสามารถเรียนได้ไหมฮะเนี่ย <laughs> ผมก็อยากได้ใบนี้หนึ่งใบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าพื้นที่นี้มีอะไรกันบ้างนะฮะโซนเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับผมมานั่งดูตรงนี้ได้นะครับผมฟังเสียงแป๊บนึงภาษาไทยปะ ภาษาไทย <laughs> น่ารักจัดๆนะครับเหมือนอันนี้เราจะเคยได้ยินมาแล้วนะฮะแล้วโซนนี้มีของเล่นก็ด้านบนนู้นนะครับผม วันที่ยี่สิบสี่นี้แล้วนะครับผมการ์ดชุดใหม่นะ Scarlet Violet อี เอ็กซ์ จะเข้าแล้วนะครับนี่ตุ๊กตาโอ้โห น่ารักนะมี น้องไคริวด้วยนะครับผม โกดักโอ้ พิกาชูนะครับผมไม่พลาดอยู่แล้วนะก็โซนนี้เป็นโซนของการลองเล่น Nintendo Switch นะครับผมนี่นะฮะเนโมนะทำไมยืนกว้างบอลค้างอยู่นั้น <laughs> มีคนไปเล่นน้องนะโหมี ตัวที่โชว์อยู่นี้เป็นตัว Limited นะครับผมเป็น Nintendo Switch นะฮะนี่นะครับผม Scarlet Violet นะ มีแผ่นขายด้วยมั้งครับเนี่ยนะครับผมนี่คือกล่อง Limited ที่ผมเคยรีวิวไปนะฮะแล้วก็ตัวนั้นเป็นแผ่นเกมนะภาค Scarlet เนาะแล้วก็ Arceus นะครับผมมองไม่เห็นว่าฝั่งนี้มีตุ๊กตาอีกนะครับมีอีกเยอะเลยนะครับผม นี่นะฮะ หมอนนะฮะเหมือนจะมี หมอนซิปหรือหมอนผ้าห่มนะฮะ อืมนะครับโอ้ น่ารักในโซนนี้ก็จะมีตัวของของเล่นด้วยนะฮะนี่ มีของเล่น เป็น Monster Collection นะครับผมนี่ มีเทพทั้งนั้นเลยนะฮะเลควอนซ่านะครับผมนะแล้วก็ ตัวของเนคอสมาปะนะครับเดียนก้านะครับมิวทูนะครับแล้วก็มีน้องไก่ด้วยน้องไก่นะ <laughs> โอโอนะครับผม นะฮะ แล้วก็ของเล่นอีกเยอะเลยนะครับเครื่องนะครับผม limited อยู่ที่นี่เยอะมากนะครับผม น่าจะมีการ restock กันมานะครับผมช่วงแรกๆคือหายากมากๆนะยังไงใครอยากได้ลายนี้นะยังไม่มี Nintendo Switch นะครับที่เป็น โอ แอล อี ดี นะ อัปเกรดทั้งทีเอาเครื่องลายสวยๆอย่างนี้ไปนะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมนะเกี่ยวกับตัวของเครื่องคงเครื่องเขียนนะครับผม นะแล้วก็ หนังสือน้องๆหนูๆนะครับ อ่า มีร่มมีเสื้อด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีการ์ตูนด้วยนะนะครับโปเกบอลนะครับผม และสินค้าอื่นๆมากมายนะครับนี่ครับ ลูกรักของเราตอนนี้นะโปเกเตอร์นะครับผม <laughs> เออรักขนาดไหนตอนแรกจะใส่เสื้อโปเกเตอร์มาแต่ว่าหาไม่เจอนะครับนี่มีน้องมาด้วยนะครับผม เดินดูกันว่ามีโปเกเตอร์ตัวใหญ่ๆขายไหม <laughs> อยากได้อะคือผมไปซื้อโปเกเตอร์มาไม่ทันด้วยที่งานนะก็เลยอดนะครับผมนี่เป็นของจากมุมของ TCG นะครับผมนี่เป็นของใหม่เลยนะเว้ยอันนี้ชุดใหม่นะที่บอกนะผมเป็น starter นะครับผมก็รอบนี้ไม่ได้ random นะครับเป็น fix starter เลยนะครับที่ผมพูดไปในคลิปนะฮะนี่นะครับผมทั้งสามตัวเลยนะฮะ แยกกันมานะครับแต่ว่า ของข้างในจะเหมือนเหมือนกันนะครับไม่ได้เป็น random starter เหมือนรอบที่แล้วนะแต่ว่ามีให้เลือกสามสีสามแบบนะครับ แล้วก็ซองใหม่ๆนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม อี เอ็กซ์ เพิ่งมาเลยนะทุกคนนะกล่อง deck box อันใหม่นะครับผมคือปีนี้ครับผมเหมือนการ์ดจะนำพวกกู๊ดพวกนี้เข้ามาได้เยอะกว่าทุกปีเลยนะรอซื้อกันได้เลยนะครับผมใครชอบรายไหนนะฮะทุกคนกล่องการ์ด Scarlet Violet รอแกะอยู่นะครับเออของดีนะครับเริ่มต้น meta ปีนี้ไปด้วยกันนะครับผมโดยเฉพาะ Violet นะครับผมนะแล้วก็ยังมีการ์ดชุดอื่นๆนะครับผมนะที่มีจำหน่ายที่นี่นะครับจริงๆจะบอกว่าหายากมากแล้วนะผม V-Star Universe ชุดนี้นะครับแต่ว่าที่นี่ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะไม่นานหรอกผมว่าเดี๋ยวหมด <laughs> สังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับทุกคนอันนี้เป็นโต๊ะเล่นการ์ดนะครับผมที่เขาทำมานะอันนี้เป็นลายที่ผมว่ามันมีลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมนะ โปเกมอน Nintendo นะครับผมนี่นะฮะ รวมทั้งเก้าอี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นลายเหมือนแบบว่า บอลนะครับผมนะ เออ ถือว่าแบบว่าค่อนข้างพิถีพิถันเลยนะครับผมนะสวยมากๆเลยนะครับโอเคครับทุกคนด้านหลังผมนี้นะครับผมเป็น การ์ดนะครับผมที่เอามาโชว์นะเป็นการ์ด display นะครับตรงนี้นะเป็นตัวของชุดที่แล้วนะฮะที่เป็นจักรวาล V-Star นะครับผมที่เราแกะกันไปอย่างบ้าคลั่งนะ <laughs> เพราะเราจะเอา เอ อาร์ กับ เอส เอ อาร์ เนาะนะครับผมแล้วก็การ์ดชุดใหม่ตรงนี้นะครับผมนะนี่เป็น Scarlet อี เอ็กซ์ กับ Violet อี เอ็กซ์ นะครับมาดูการ์ดกันชัดๆดีกว่าอย่างนี้ก็การ์ดเด็ดที่ผมอยากจะเล่นอีกใบหนึ่งนะครับผมจูเปตะนะฮะจูเปตะ อี เอ็กซ์ นะครับ ก็ท่าตีนะครับผมคือตีแล้วฝ่ายตรงข้ามจะนำการ์ด item จากมือมาใช้ไม่ได้นะฮะจะคล้ายๆกับคูวากานอนนะครับผมแต่ว่าเป็นร่างหนึ่งนะต้องโวแต่ว่าใช้พลังงานเดียวนะครับผมโวมาจากตัวนี้นะครับผมนะแล้วก็มีการ์ดที่น่าสนใจก็น้องกุญแจใช่ปะมิไรดอนนะครับผมการ์ดเด็ดของชุดนี้เหมือนกันนะฮะแล้วก็น้องที่ผมบอกนี่นะครับผมน้องกุญแจนะครับผม น้องตัวนี้ไม่ธรรมดานะถ้าอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับผมนะ โปเกมอนพื้นฐานนะครับผมทั้งกระดานนะครับนะจะไม่มีความสามารถเลยนะครับตัวนี้คือโหดมากเลยนะฮะ ทั้งกระดานทั้งสองฝ่ายนะถ้าเล่นตัวนี้เราจะไม่สามารถเล่น Radiant เกโคกาได้เหมือนกันนะครับผมก็ต้องระวังนะฮะแต่ว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างป่วนนะครับผมนะทุกคน เอ อาร์ น่ารักนะครับผมนะแล้วก็บอลใหม่ที่รีมานะครับผมรอบนี้นะครับผมเนสบอลนะฮะใครมี art เก่าก็ใช้งานได้นะครับผมสำหรับ TCG นะ นะครับผมไฮเปอร์บอลนะครับไฮเปอร์บอลปรับเป็น Type G นะครับผมนะ อยู่กับเราไปอีกยาวนานนะครับ เป็น Type G แล้วนะครับผมนะ ตอนแรกผมก็ตกใจนิดนึงนะครับเพราะว่านี่เป็น starter gen ใหม่เว้ย <laughs> ซึ่งมีแค่สองตัวนะครับผมแล้วก็พิกาชูตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ แล้ว แมวเราหายไปไหนเนี่ยฮะแล้วแมวเราอยู่ข้างในนู้นนะนี่นะครับแมวไม่ได้หายไปไหนนะแมวโดนมาแอบอยู่ตรงนี้นะเสียใจอ่ะไม่มีไอ้ตุ๊กตาโปเกเตอร์ตัวใหญ่ๆอ่ะอยากได้มากเลยไงเดี๋ยวผมรอดูเรื่องของการเล่นการ์ดนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการ แจก promo สำหรับคนมาเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีโอกาสได้เล่นหรือเปล่านะฮะ รอก่อนนะครับทุกคนครับอันนี้คือการ์ด promo ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับเป็นการ์ด promo ที่เรามาเข้าเรียนแล้วฮะแล้วก็จะได้การ์ดใบนี้ไปนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าบ่ายสามวันนี้ได้หรือยังนะฮะแต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยน่าจะชัวร์แล้วนะผมมาเรียนนะฮะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับสอนเราเล่น Pokemon Trading Card Game นะครับผมนะนี่นะครับทุกคนตรงนี้นะฮะตรงมุมนี้นะครับผมนะจะมีโลโก้นะฮะเป็นโลโก้ของแบบว่าพิเศษอะทุกคนแล้วข้างล่างนะครับผมจะเขียนว่า promo นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพิกาจูตัวนี้นะครับมาในกล่องไหนสักกล่องนะแต่มันจะมีสแตมป์พิเศษตรงนี้นะที่หาไม่ได้ที่ไหนเลยนะยังไงใครอยากได้การ์ดดีๆอย่างนี้ก็มาเรียน Pokemon Trading Card Game กันได้นะครับผมนะโอเคฝากไปด้วยนะครับผมทุกคนครับก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับพื้นที่นะก็การเล่นการ์ดนะครับก็น่าจะเริ่มเป็นหลังวันที่ยี่สิบสี่ต้นไปมั้งครับผมเพราะวันนี้มันเป็นวันเปิดวันแรกนะฮะไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายเนี่ยหลังสามโมงเนี่ยทุกคนเขามีการลงทะเบียนคนหนึ่งร้อยคนแรกนะที่จะได้มาร่วมงานวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นจะเปิดให้เข้าเรียนการเล่นการ์ดหรือเปล่านะมันจะได้การ์ด promo พิเศษด้วยนะครับผมนะแล้วก็ Pokemon PlayLab นะครับผมที่ผมอ่านตามเอกสารนี่นะครับผมนะไม่ได้จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมนะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นสาขาแรกนะก็จะมีอีกสามสาขาเลยนะฮะเป็นที่ บี ทู เอส เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผมแล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับคือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับผมก็เร็วๆนี้นะยังไม่ได้เปิดนะครับผมแต่ว่าก็มีหลายที่นะครับกระจายไปทั่วเมืองนะครับผมนะ ผมน่าจะสะดวกเซ็นทรัลลาดพร้าวที่สุดนะครับผม <laughs> ใกล้หน่อยใกล้หน่อยนะครับผมนะที่นี่ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า เราในฐานะเออ Pokemon Go player นะครับก็ไม่มีอะไรที่เป็นกู๊ดเกี่ยวกับ Pokemon Go เท่าไหร่นะครับผมนะเป็นสินค้าของโปเกมอน อื่นๆมากกว่านะครับมีของเล่นเนาะมีการ์ดมีเกมนะครับผม มีตุ๊กตานะครับผมนะแต่ไม่มีอะไรที่แบบว่าเชื่อมโยงกับ Pokemon Go เท่าไหร่แต่บอกว่ามันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วปะวะ <laughs> เออเอา stand ของเทรนเนอร์ Pokemon Go มาตั้งสักอันได้ไหม <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะใครพอมีเวลานะผมอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะผมเซ็นทรัลเวิลด์นะช่วงนี้นะแวะมาเล่นกันได้นะครับผมนะมามาดูกันได้มาถ่ายรูปกับตุ๊กตาน่ารักน่ารักตามจุดต่างๆนะมาซื้อสินค้านะมาซื้อการ์ดนะครับผมบล็อกจักรวาลวีสตาร์หายากแล้วนะครับผมนะที่นี่มี <laughs> มีเยอะด้วยนะครับผมนะยังพอมีจำหน่ายอยู่นะครับผมซื้อไปได้นะผมใครต้องการหาการ์ด ดีๆ หา เอส เอ อาร์ นะครับผมนะยังมาล่ากันไปได้นะครับผมจากตรงนี้นะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Pokemon PlayLab ที่ บี ที เอส สาขา Central World นะครับผมนะชั้นสี่นะเดินเข้ามาในสุดเลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะครับผมขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับผมนะ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอยากชื่อขึ้นเท่ๆเมื่อกี้นะกด supporter ระดับนักผจญภัยมาเลยนะครับผมหรือว่าจะกดเป็นขอบคุณหรือ thanks นะฮะเลือกยอดเงิน donate กันเข้ามาก็ได้เช่นเคยนะครับผมหรือว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะและอย่าลืมนะกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆฝากด้วยนะครับผมนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี